China has trained their students far better now than before.
นายชิว เฉิงถง ผู้คว้ารางวัลในการประชุมนักคณิตศาสตร์นานาชาติกล่าวว่า การที่จีนเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมนักคณิตศาสตร์นานาชาติหรืองาน ICM ในปี 2030 ซึ่งเป็นการประชุมหัวข้อคณิตศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดของโลก จะเป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาของจีน ทุ่มกำลังในด้านคณิตศาสตร์มากยิ่งขึ้น โดยเมื่อปี 1982 นายชิว เฉิงถงได้รับรางวัลเหรียญฟิลด์ ปัจจุบันกำลังเป็นผู้นำเตรียมความพร้อมให้กับการเป็นเจ้าภาพจัดประชุมคณิตศาสตร์นานาชาติของจีนในปี 2030 โดยมีวัตถุประสงค์ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาจีน ขยายบทบาทเป็นผู้นำด้านการวิจัยทางคณิตศาสตร์ของทั่วโลก
About each year, 3,000 young talents. I mentioned this 12-year-old.
นายชิว เฉิงถง ศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยชิงหวา ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว CGTN ว่า เขาได้เห็นผลงานของความพยายามในการพัฒนาบุคลากรของจีนแล้ว จำนวนนักศึกษาวิชาคณิตศาสตร์ระดับโลกที่มาจากจีนมีเพิ่มมากขึ้น น่าจะพูดได้ว่าจีนมีนักเรียนมัธยมปลายและนักศึกษาปริญญาตรีวิชาคณิตศาสตร์ที่ดีที่สุดในโลก